อ่า สวัสดีครับ มาต่อคลิปที่สอง เพราะว่า ไม่ควรอัดเกิน ยี่สิบ นาที เพราะเวลาโหลดลง YouTube มันจะยาวมาก ผมเลยต้องอัดเป็น สอง ช่วง นะครับ เพราะว่าอยากอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจ เพราะว่ามันต้องใช้เวลา ไม่อยากสรุป ฟังแล้วฟัง เอ้ย ฟังไม่รู้เรื่องแล้วผมไปอธิบายแบบ งูงูปลาปลาแบบ พื้นฐานอะไรเงี้ย ผมว่าไม่ดีอ่ะ คือผมเคยเห็นบางเว็บอ่ะ วิธีการกู้บ้านให้ผ่าน พอเข้าไปอ่าน โอ้โห มันไม่ได้มีอะไรเลย ทะเบียนบ้านแบบประชาชน statement คืออย่างนี้คุณไม่ต้องมาเขียนดีกว่า หลอกให้คนเข้ามาในเว็บ ไม่ได้มีเทคนิคเจาะลึกอะไรเลยแบบ อืม เออ อย่าไปว่าเขามากเลย แต่ว่า <laughs> ผมว่าบางทีมันก็บ้าๆบอๆของผมถ้าเกิดจะออกคลิปลงคลิปอ่ะ ผมก็ต้องลงคลิปผมให้เพื่อนๆฟังแล้วแบบ โอ้โห ใช่เหรอ ใช่เลยแบบเนี้ย อืม เยี่ยมเลย ฟังแล้วมันใช่อ่ะ มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยรู้อ่ะ เออ อย่างนั้นอ่ะ นะ อ่ะ โอเค หัวข้อ คุยไปแล้วมีอะไรบ้าง ทะเบียนการค้า เอกสารการเสียภาษี ต้องมีเว็บไซต์ เอกสารบิลซื้อบิลขาย เอกสารหลักฐานการส่งสินค้า อันนี้รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เวลาเป็นส่งสินค้า พ่อค้าแม่ค้า ออนไลน์ก็ต้องส่งกันประจำอยู่แล้วที่ ไปรษณีย์ไทย นะครับ แล้วก็เรื่องรูปถ่าย ถ่ายยังไง ที่บอกไปแล้วในคลิปเมื่อกี้ ถ่ายสต็อก ถ่ายกระบวนการผลิต การ การแพ็คของ อ่า แล้วก็ ต่อมาการเดินบัญชีและ statement หัวข้อนี้ สำคัญ และถ้าคุณทำธุรกิจจริง คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปปั่น statement อะไรเลย ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณทำธุรกิจจริง คุณไม่จำเป็นต้องปั่น statement อะไรเลย ผมยกตัวอย่างเช่น คุณ สองประเภทแล้วกัน คุณทำธุรกิจ เป็นออกแนวขายให้ตัวแทนจำหน่ายอย่างเดียว เช่น ตัวแทนจำหน่ายอยู่อีสานเหนือกลางใต้ออกตก ว่าไป สั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับ คุณก็จะมีเขาก็จะโอนมาให้คุณเป็นล็อต เป็นล็อต ล็อตละ สามหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่ง ตอนนั้นผมไม่รู้นะ เท่าไหร่ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าคุณทำจริงเนี่ย แบงค์เนี่ย มันจะไปเช็คจาก statement เลยนะครับ เคยเห็นไหมครับ statement น่ะ ซ้ายสุดมันจะเป็นวันที่ นะครับ แล้วช่องกลางๆก็จะเป็น ที เอส ที แซด ที เอ อาร์ ซี โอ อาร์ อะไรของเขาอะ ที อาร์ เอ็น อะไรของเขาอะ รหัสตรงนั้นอะ แล้วก็ ซื้อ เอ้ย ไม่ใช่ซื้อดิ ฝากหรือถอน แล้วยอดคงเหลือ แล้วก็ไอ้ตัวเลข สามสี่ ตัวเลขสุดท้าย เช่น ศูนย์ เก้า สาม เอ ศูนย์ เจ็ด สี่ บี อะไรของเขานั่นน่ะ คือตรงนั้นน่ะ แบงค์เขาสามารถเช็คได้อยู่แล้วว่า ไอ้ตรงเนี้ย มัน มันมาจากตรงไหน นะครับ เงินมันมาจาก เช่นคุณบอกว่าคุณมี คุณมี ทีมขายอยู่ทั่วประเทศเหนือภาคกลางออกตก แต่ปรากฏว่า statement คุณเนี่ย แห้ง เข้ามาจากตู้เงินตู้ฝากเงินสดอัตโนมัติแถวคลองเตย ทุกครั้ง ยอดเข้ามาจาก ตรงเนี้ยตลอด เขาก็รู้ว่าคุณปั่น statement นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าคุณทำธุรกิจอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปปั่น statement นะ เออ อ่า โอเค อันนี้พอเข้าใจนะ สอง คือถ้าเป็นรายย่อยเนี่ย รายย่อยเวลาเขาซื้อของคุณ มันก็จะมาจากทั่วประเทศอยู่แล้ว รายย่อยเวลาเขาโอนเงินเข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็นโอนเงินเนี่ย โอนเงิน K-Mobile เอส ซี บี EasyNet อะไรเนี่ย นะครับ หรือว่าเขาใส่ตู้เงินฝากมา เขาก็จะรู้แล้ว เขาก็จะดูออกว่า อ๋อ นี่โอนรายย่อย รายนี้มันโอนมา สองพัน จากเชียงใหม่ รายนี้จากขอนแก่น อย่างนี้ อะไรเงี้ย ถ้าเป็นรายย่อยมันก็ทำธุรกิจก็โอเค แต่ทีนี้ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย การปั่น statement นะมันจะค่อนข้างยาก เพราะอะไร เพราะว่า คุณขายของออนไลน์อ่ะ แต่คุณบอกว่าคุณซื้อสด เอ้ย ขายสดให้ลูกค้า แล้วคุณก็เอาเงินฝากตู้เอง อันนี้ผมบอกเลยแบงค์มันไม่ค่อยเชื่อหรอก เพราะว่าซื้อขายของออนไลน์อ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็โอนเงินกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว น้อยมากที่จะมาเอาของที่ที่บ้านหรือที่ร้าน แต่ถามว่ามีไหมมี แต่ผมว่า มันก็ไม่ควรเกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นยอดขายคุณเดือนละแสนเนี่ย คุณก็ควรจะมีเงินฝากตู้ที่คุณเอาไปเข้าเองเนี่ย ไม่เกินหมื่นถึงสองหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปั่น statement สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย บอกเลยว่าอย่าไปปั่น ปั่นไปก็ไม่ได้ เพราะแบงก์มันก็รู้ออก พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์บ้าอะไร <laughs> มีเอาเงินใส่ตู้ตัวเองตลอด ซึ่งมันไม่ใช่แหละ อันนี้หมายถึงการ เดิน statement นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ไม่ต้องไปปั่น ถ้าคุณทำธุรกิจจริง แล้วธุรกิจที่คุณทำมีกำไรเหลือ พอที่คุณจะสามารถไปกู้แบงค์ได้ ก็โอเค ไม่ต้องไปปั่น ปั่นยิ่งปั่นยิ่งไม่ได้นะครับ อ่า สรุปการเดิน statement เดินบัญชี statement ผ่านไปจบ การคำนวณวงเงินกู้ให้เหมาะสม เช่น ตรงเนี้ยคุณต้องทำของคุณเอง เช่น คุณขายเสื้อผ้า ขายรองเท้า ขายชุดนอน ไม่ได้นอน <laughs> ขายครีม กระชับทรงอก ขายยาบำรุง ผู้ชาย ขาย ของเด็กเล่น คุณต้องทำบัญชีคุณอยู่แล้วว่า ยอดขายเดือนหนึ่งคุณเท่าไหร่ นะครับทำบัญชีไว้ยอดขายเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่หักค่าน้ำมันค่าเดินทางค่า เสียค่าโฆษณา Facebook ไปเท่าไหร่เดือนหนึ่งเหลือเท่าไหร่ นะครับคุณเอามาเป็นค่าเฉลี่ยสัก ตั้งแต่คุณทำมาคุณจะสักคุณจะทำเป็นรอบอะเช่น มันจะต้องมีเป็นรอบรอบธุรกิจอะนะบางบางธุรกิจมันจะเป็นซีซั่นอะใช่ไหมครับเช่นช่วงหน้าฝนขายดีช่วงหน้าร้อนขายดีอะไรเงี้ยคุณเอามาเฉลี่ยให้ได้ว่าคุณได้กำไรคุณทำยอดขายก่อนยอดขายเท่าไหร่ แล้วก็กำไรหักแล้วเหลือเท่าไหร่เช่น ยอดขาย สองแสน หักกำไรแล้วเหลือ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น คุณจะคุณก็จะรู้ว่าคุณจะกู้เงินได้เท่าไหร่ผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้ว สองหมื่น เนี่ยเอาหลักการง่ายๆเลยนะครับกำไรคุณ สองหมื่น ก็เท่ากับคุณเป็นคนเท่ากับคุณ ก็เท่ากับคนที่เป็นมนุษย์กินเงินเดือนเนี่ยเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น แต่เรากำไร สองหมื่น กำไร สองหมื่น นะไม่ใช่ยอดขาย สองหมื่น เพราะฉะนั้นถ้ากำไรคุณ สองหมื่น คุณก็จะกู้เงินเท่ากับ วงเงินได้เท่ากับคนที่กินเงินเดือน สองหมื่น สูตรของผมก็คือห้าสิบห้าคูณ เข้าไปหรือหกสิบคูณเข้าไปมันจะอยู่ระหว่างห้าสิบห้าหรือหกสิบอ่ะ ตีว่าหกสิบแล้วกันเอามองโลกในแง่ดีหกสิบเช่นกำไรคุณ สองหมื่น คูณหกสิบคูณคุณก็ได้ล้านสองเพราะฉะนั้นคุณก็จะกู้บ้านได้ไม่เกินล้านสอง นะครับ แล้วถ้า คุณ กำไรหักแล้วเหลือ สองหมื่น แต่ว่าคุณมีการผ่อนรถอีกเดือนละ ห้าพัน แล้วกันนะสมมติ คุณผ่อนรถเดือนละ ห้าพัน คุณต้องเอาผ่อนรถไปหักด้วยนะครับ กำไรแล้วก็ต้องหักภาระหนี้รายเดือนของคุณด้วยนะ เช่นกำไร สองหมื่น เอ้ยแต่เรายังไม่ได้หักภาระหนี้รถอ่าภาระหนี้รถเราผ่อนรถอยู่เดือนละ ห้าพัน เดือนละ ห้าพัน ก็จะเหลือ หมื่นห้า หมื่นห้าพัน เอาคูณหกสิบเข้าไปก็เหลือ เก้าแสน เพราะฉะนั้นคุณก็จะกู้แบงค์ เพื่อกู้ซื้อบ้านเนี่ยจากแบงค์ได้แค่ เก้าแสน นะครับ พูดง่ายๆสรุปข้อนี้คือ ทำกำไรคำนวณกำไรของเราออกมาว่าเฉลี่ยเราได้กำไรเดือนละเท่าไหร่แล้วก็หักด้วยภาระหนี้ ภาระหนี้นะครับเช่นมีบัตรมีผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนอะไรก็ว่าไป เอาหักภาระหนี้ออกเหลือเท่าไหร่เอาหกสิบคูณนั่นแหละคือวงเงินกู้ที่คุณจะกู้ได้ นะครับเพราะนั้นพอคุณรู้ว่าคุณมีวงเงินกู้ที่ควรจะกู้ได้เท่าไหร่ คุณก็ไปดูบ้านในราคาที่คุณกู้ได้เท่านั้นนะแค่นั้นเอง แต่ว่าในการคำนวณวงเงินกู้ให้เหมาะสมเนี่ยบางทีแบงก์เขาจะมีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วว่ารายได้เอ้ยไม่ใช่รายได้เขาเรียกอะไร margin ของธุรกิจคุณอ่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่เช่นเขาบอกว่าธุรกิจคุณ margin ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ margin ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเดินบัญชีเดือนละเดือนละล้าน <coughs> เดือนละล้านคุณก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณเขาให้ margin คุณไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับแต่เราต้องรู้ของเราเองด้วยว่าเราจะกำไรเท่าไหร่ หักภาระหนี้แล้วเอาหกสิบเข้าไปคูณนั่นแหละคือราคาบ้านที่คุณควรจะซื้อไม่ใช่ราคาบ้าน วงเงินกู้ที่คุณจะกู้ได้ นะครับอ่ะต่อมา ซ้อมกู้เงิน อันนี้ผมก็เคยพูดไปในในคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วล่ะ อ่า เมื่อกี้กำไรคุณ สองหมื่น หักผ่อนลดไป ห้าพัน นะครับ เท่ากับ เหลือ หมื่นห้าหมื่นห้าหกสิบ คูณก็คือ เก้าแสน นะครับ เก้าแสน เนี่ย <coughs> ถ้าบ้านราคา เก้าแสน เนี่ย มันจะผ่อนเดือนประมาณล้านละ เจ็ดพัน อ่ะ ผ่อนบ้านหลังหนึ่งอ่ะ ล้านละประมาณ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ตีซะว่า เก้าแสน ก็ผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย ละกัน นะครับ สมมติบ้านที่คุณซื้อได้เนี่ยคือ เก้าแสน ผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย ย้อนกลับมา แล้วจะซ้อมกู้เงินยังไง คลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดไปนะครับ ซ้อมกู้เงินก็คือคุณต้องผ่อนบ้านเดือนละ หกพันห้าร้อย จากนี้เป็นต้นไปคุณก็ซ้อมเลยครับ ซ้อมทุกเดือนเดือนละ หกพันห้าร้อย คุณเปิดบัญชีต่างหากไว้เลย แล้วคุณก็ใส่เงินเข้าไปทุกเดือนเดือนละ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย สมมติคุณจะใส่ทุกวันที่สอง คุณก็ต้องใส่ทุกวันที่สอง เดือนละ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย ผ่านไปหนึ่งปี นั่นแหละเขาเรียกว่าการซ้อมกู้เงิน แล้วห้ามไปยุ่งกับมันเลยนะครับ เงินก้อนนี้เก็บเอาไว้ธนาคารเขาเห็น นะครับ เช่นคุณจะกู้ซื้อบ้าน สมมติ สมมุติว่ากำไรคุณหักแล้วคุณ กู้บ้านได้สามล้าน สามล้านจะผ่อนล้านละ เจ็ดพัน อ่ะ สามล้านก็ผ่อน สองหมื่นหนึ่ง คุณก็ใส่เข้าไปเดือนละ สองหมื่นหนึ่ง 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 หนึ่งปี การซ้อมกู้เงินแบบนี้รับรองผ่านแน่นอนฉลุย แบงค์เห็นแล้ว แบงค์บอกโอเคเลย คนนี้เยี่ยม การซ้อมกู้เงิน เป็นยังไง ไปฟังดูนะครับ ว่าการซ้อมกู้เงินเป็นยังไง ลองไปฟังดู ลองหาคลิปดูของผมอะ <coughs> อ่า ข้อต่อมา สรุปเรื่องราวธุรกิจ วิธีการทำธุรกิจให้ธนาคารเข้าใจในหนึ่งหน้ากระดาษ อันนี้พอเข้าใจไหม คือคุณเขียนเรื่องราวการทำธุรกิจของคุณน่ะ ว่าธุรกิจคุณคืออะไร สินค้าคุณคืออะไร แล้วคุณเจ๋งกว่าคู่แข่งยังไง แล้วทำไมธุรกิจคุณถึง อธิบายเขาเห็นว่าธุรกิจคุณจะยั่งยืนไปอีกนานแสนนานยังไง นะครับ ธุรกิจคุณกำไรเท่าไหร่ คู่ค้าคุณคือใคร คุณต้องซื้อของจากไหน แล้วก็คุณผลิตไปขายใครบ้าง ลูกค้าหลักๆของคุณคือใคร นะครับ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง กำไรต่อเดือนเหลือเท่าไหร่ พูดง่ายๆคือ อธิบายให้ธนาคารเข้าใจว่าธุรกิจคุณทำยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง นะครับ แล้วก็มีโอกาสเขาเรียก สวอต อะ เอาง่ายๆ ผมให้หลักการง่ายคือทำธุรกิจอะไร มีข้อดีข้อเสียยังไง เด่นกว่าคู่แข่งยังไงนะครับ ธุรกิจคุณยั่งยืนด้วยอะไร แล้วคุณจะบริหารธุรกิจคุณ บริหารต้นทุนยังไง กำไรคุณได้เท่าไหร่ ในหนึ่งหน้ากระดาษให้ธนาคารเข้าใจให้ได้ คุณเขียนไงก็ได้ให้ธนาคารเข้าใจให้ได้ในหนึ่งหน้ากระดาษ ไม่ต้องเขียนเยอะๆนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอก ก็แล้วแต่ธุรกิจคุณของใครของมัน ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่หัวข้อหลักๆคือเป็นอย่างนี้ <coughs> โอเค หัวข้อต่อมา ถ้ามีหนี้ต้องลดหนี้ ถ้าไม่มีหนี้ต้องมีหนี้และชำระให้ตรง อันนี้งงไหมอ่า ไม่งงเนาะ คือถ้ามีหนี้ต้องลดหนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆมีหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อ Promise Eon First Choice Easy Buy บ้าบอคอแตกอะไรนั่น ในระหว่างที่เพื่อนๆซ้อมกู้เงินเนี่ย ซ้อมกู้เงินเนี่ย ระหว่างที่เราซ้อมกู้เงินไปเนี่ย เราก็ต้องปิดหนี้ด้วยนะครับ หนี้เราก็ต้องไม่มี เราต้องลดหนี้ลงให้หมดภายในหนึ่งปี ก่อนที่จะกู้แบงค์ให้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปปิดก่อน ค่อยๆทยอยลดหนี้ลงไปเรื่อยๆ อย่าไปปิดฮวบฮาบ เหมือนกับไปยืมเงินชาวบ้านมาปิด หัวข้อนี้ผมก็เคยคุยใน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 คลิปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ผมไปแล้วว่า อย่าปิดหนี้แบบตั้งใจปิด มันจะยิ่งทำให้กู้ไม่ผ่านนะครับ ค่อยๆลดหนี้ลงเรื่อยๆ อ่า และถ้าไม่มีหนี้ล่ะ ทำไมต้องมีหนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหนี้เลย เพราะว่าทำการค้าไม่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือน การขอสินเชื่อบัตรเครดิตมันยาก ไม่เคยผ่านสักที ฉันขาย ฉันขายของออนไลน์ ฉันไม่เคยทำบัตรเครดิตได้เลย ทำไงล่ะ ฉันถึงจะมีมีหนี้ การมีหนี้มีเพราะอะไร ทำไมต้องมี เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีหนี้เนี่ย แล้วเพื่อนๆผ่อนหนี้ตรงเนี่ย ในประวัติเครดิตบูโรเพื่อนๆก็จะขึ้นมาว่าเพื่อนๆมีหนี้ แต่ว่าผ่อนตรง อันนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ มันจะเป็นข้อดีมากๆเลย ทีนี้ถ้าบอกว่าไม่มีหนี้แล้วไปจะมีหนี้ยังไงล่ะ ถึงจะทำได้ ง่ายที่สุดเลยนะครับ เพื่อนๆไปขอบัตรเครดิต ขอเปิดบัตรเครดิตด้วยการที่ใช้เงินฝากค้ำประกัน เช่นเพื่อนๆมีเงินฝากอยู่ ห้าหมื่น เพื่อนๆเอาเงินฝาก ห้าหมื่น ไปค้ำประกัน ขอเงินบัตรเครดิต ห้าหมื่น จากธนาคารไหนก็ได้ มันให้ เพราะว่าเพื่อนๆมีเงินฝากค้ำประกันอยู่ <coughs> นะครับ พอสมมุติว่าไปเปิดวงเงินบัตรเครดิตวงเงิน ห้าหมื่น เอาเงินฝากค้ำประกัน ปึ้ง เพื่อนๆก็รูดใช้จ่ายไปนะครับ รูดใช้จ่ายแล้วก็ใช้เต็ม จ่ายห้า จ่าย สามหมื่น พอสิ้นเดือนถึงรอบตัดบัญชี คุณเพื่อนก็ปิดบัตร ไม่ต้องปิดหรอก เขาเรียกว่าอะไร ชำระหนี้ให้เต็มจำนวนเงินน่ะ ไปเรื่อยๆ อย่างน้อยหนึ่งปีให้เขาเห็นว่าเพื่อนๆมีหนี้แต่จ่ายหนี้ตรงนะครับ แล้วก็รูดซื้อของใช้จำเป็นเข้าบ้าน ไม่ได้ซื้อของฟุ่มเฟือยนะครับ รูดซื้อไป ห้าพัน พอสิ้นเดือนก็จ่าย ห้าพัน รูดซื้อ แปดพัน สิ้นเดือนก็จ่าย แปดพัน แบบนี้เขาเรียกว่าการสร้างเครดิตให้กับตัวเองนะครับ นะ สรุปก็คือถ้ามีหนี้ต้องลดหนี้ ถ้าไม่มีหนี้ไปทำบัตรเครดิตซะ บัตรเครดิตแบบใช้เงินสดค้ำประกันนะครับ ได้แน่นอนไม่ต้องห่วง ถ้ามีเงินสดค้ำประกันเปิดบัตรเครดิตได้ อ่า โอเค ข้อต่อมา ข้อสุดท้ายการเตรียมตัวกู้ต้องเตรียมตัวมาอย่างน้อยหนึ่งปี คือในหลักการของธนาคารน่ะจริงๆแล้วอ่ะข้อหนึ่งเลยอ่ะ เนี่ย ทะเบียนการค้าเนี่ยหรือจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์อ่ะจริงๆมันต้องสองปีด้วยซ้ำนะครับแบงก์ก็ถึงจะให้แต่ถ้า ไม่ได้อย่างน้อยคุณก็ต้องหนึ่งปีอ่ะถ้าคุณคุณเตรียมตัวมาหนึ่งปีอ่ะแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจนะหนึ่งปียังห้าสิบ ห้าสิบแต่ถ้าคุณเตรียมตัวอย่างนี้มาสองปีอ่ะ กู้ยังไงก็กู้ผ่าน บอกเลยกู้ยังไงก็กู้ผ่าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเตรียมตัวกู้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในการกู้ซื้อบ้านเนี่ย ไม่มีทางลัดผมบอกเลยไม่มีทางลัด ไม่ต้องไปเชื่อในหน้าที่มันลงในเว็บไซต์หรือในเพจอะไรต่างๆนานาว่ามันช่วยวิ่งด้วยนู่นนี่ ทำได้เลยเดี๋ยวเตรียมเอกสารไม่มีหรอกเชื่อผมเถอะไม่มีทางลัดมันไปหลอกกินตังค์เพื่อนๆอ่ะ เออเดี๋ยวผมขอค่าเตรียมเอกสาร สามหมื่น ห้าหมื่น ถ้าไม่ผ่านผมเดี๋ยวผมคืนเงินให้ เพื่อนๆก็ไปเชื่อมันเอาไปให้มัน สามหมื่น ห้าหมื่น พอไม่ผ่าน มันก็ขอเวลาเพื่อนๆอยู่เดือนสองเดือนแล้วมันก็ไปยื้อมันก็ไปหลอกคนอื่นมาอย่างนี้เหมือนกันอ่ะแล้วมันก็ไปเอาเงินคนอื่นมาจ่าย คืนเพื่อนๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวกู้มันต้องเตรียมตัวมาอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับ ไม่มีทางลัดผมบอกเลย อ่ะสรุป ตามนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองจดไป ดู นะครับอ่านี่ผมให้ดูอ่ะจดไป ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างถ้าทำได้แบบนี้กู้ผ่านกันทุกคนแน่นอน นะครับ อืมแล้วก็ ใครที่ อยากจะคุยกับผม ก็ ไลน์ แอดมาคุยกัน ไลน์ แอด ไลน์ แอดผมแอด ใส่เครื่องหมายแอดด้วยนะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ผมก็มี แอท Antonio ใส่เครื่องหมายแอดแล้วก็ A N T O N I O แอท Antonio A N T O N I O มีเครื่องหมายแอดด้วยแล้วก็ดูในเดี๋ยวดูในรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็รบกวน Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับถ้าเกิดผมลงคลิปมันจะมีคลิปใหม่ๆลงมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นก่อนจะได้เข้ามาดูข้อมูลที่ผมมาแบ่งปันกัน นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆดูผมจากเพจ ใน Facebook ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า อืม <coughs> ผมอยากสร้างฐาน เขาเรียกว่าฐานกลุ่มสมาชิกเพื่อนๆให้กว้างขึ้นนะครับจะได้แบ่งปันข้อมูลกันดีๆแล้วก็ เข้าดูในเว็บไซต์ผมได้นะครับแต่มีอะไรคุยกันใน ไลน์ แอด ไลน์ ไอ ดี ผมอะหรือว่าจะ inbox ในเพจก็ได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามแต่ถ้าตอบช้าตอบอะไรอย่าต่อว่ากันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยผมยังไม่ได้ตอบก็ต่อต่อว่าเข้ามา เพราะว่ามันเข้ามาเยอะมากนะครับเป็นร้อยร้อยคนทั้ง ไลน์ แอดทั้งเพจใน inbox นะครับ เยอะมาก แล้วก็บางคนถามเข้ามา ด้วยคำพูดด้วยการข้อด้วยคำเขียนที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมบางทีผมก็ไม่อยากตอบนะครับ เช่น จะกู้เงิน นี่คือผมก็ไม่รู้เขาพูดเขาเขียนเขาเขียนอย่างเงี้ยจะกู้เงินทำไง อะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะถามคำถาม ผมให้ผมตอบ คุณก็ควรจะเขียนให้ผมดีๆหน่อย เออ พี่ครับ ผมอยากกู้เงินกู้ไม่ผ่านทำไงดีครับ มีวิธีการไหมอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป จะกู้เงินทำไง เป็นหนี้อยู่ ช่วยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่อยากตอบผมพูดตรงไอ้พวกแบบเนี้ย ผมไม่ตอบแม่งเลย แล้วมึงก็กด เขาเรียกอะไร unlike เอาไปเหอะ ไม่ต้องมากดไลค์เพจกูหรอก อันจริงๆ ผมเกลียดมากเลยพวกบ้าอย่างเงี้ย นะครับ เอ้า จะยี่สิบนาทีแล้ว ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปละ ไงกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ